สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงปัญหาเกลียวรูด เกิดจากอะไรและต้องแก้ยังไงครับ แบบไหนเรียกว่าเกลียวรูดครับ
อ๋อโอเคเกลียวเกลียวรูดอันนี้ครับเกลียวรูดไม่เป็นเกลียวใช้งานไม่ได้
อ่ามันดูยังไงคือมันเรียบไปเลยใช่ไหม
ใช่มันเรียบไปเลยมันไม่เป็นเส้นถ้าตัวนี้
อันนี้คือ
ใช้งานได้
ใช้งานได้ปกติ
เป็นเกลียวอ่าลองเปรียบเทียบกันดู
อ๋อ ก็คือมันไม่มันไม่ขึ้นเป็นซี่มันไม่ขึ้นเป็นซี่ๆขึ้นมา
ใช่ครับใช่อย่างนี้เอาถ้าเราอยากรู้ว่ามันใช้งาน ได้หรือไม่ได้ก็ลองเอาไปขันกับ fitting ดูก็ได้ครับ
แล้วถ้าอย่าง อ่าขึ้นมาแต่เป็นซี่เล็กเล็กๆอย่างเงี้ย
อันนั้นก็ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ไม่ได้เหมือนกัน อ่า อ่า อย่าง เกลียวแบบนี้คือเกลียวรูด มามันมันมันเกิดจากอะไรแล้วก็แก้ไขยังไงบ้างครับ
มันจะมีอยู่ด้วยกันสามสาเหตุ มาจากที่ออกเอาเราออกแรงหมุนพวงมาลัยน้อยไปสองเนี่ยคือเราตั้งหน้าจาน ตั้งหน้าจานลึกเกินไป
คือการปรับตรงนี้
ใช่ครับตรงนี้กินลึกเกินไป
อ๋อปรับ
สามก็คือใส่ฟันผิดกับตัว number มันเนี่ย เราต้องเราต้องใส่ ร่องหนึ่งเนี้ยแต่เราเราไปใส่ร่อง ร่องสองเนี้ยอ่าเราสลับกันหนึ่งกับสองสลับกันอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ขึ้นเกลียว ครับโอเควิธีการใช้งานที่ถูกต้อง อันนี้เรา เราเราทำเกลียวท่อสี่หุนหนึ่งทับสองครับเราก็ตั้ง ตั้งหน้าจานที่หนึ่งทับสองอย่างเงี้ยลองดูมันจะมี mark อยู่เราก็ตั้งที่หนึ่งทับสองเป๊ะๆก่อนเลย ที่ขีดที่ขีดยาว โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูว่า แบบไหนที่มันไม่ขึ้นเกลียว โอเคเดี๋ยวผมตามให้ดูว่าว่าว่าตามยังไงที่ลูกค้าตามแล้วมันไม่ขึ้นเกลียว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมือใหม่นะครับที่ที่ไม่เคยจับออโต้มาก่อน
ตอนเข้าครั้งแรกเนี่ยหมุนพวงมาลัยกดออกแรงกดเบาไปใช่ใช่เป็นพวงมาลัยอย่างเงี้ยคือแบบมันเบามากเราไม่อัดเพราะเครื่องมันดังกว่าเมื่อกี้เห็นจำได้ปะ งั้นพูดดังๆเลยเออเอาเอาเลยเรื่อยๆนะ ลองนะ
ที่บอกว่าออกแรงหมุนพวงมาลัยน้อยเกินไปเนี่ยคือตอนที่เราตอนที่เราดันตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ตัวนี้คือพวงมาลัย
ชุดนี้คือพวงมาลัยอันนี้คือเราเราแบบดันเบาๆมาก ถ้าดันเบาเนี่ยเรามาสังเกตปลายท่อได้ มันจะเป็น มันจะไม่ขึ้นเป็นเส้นเส้นเกลียวครับ
เป็นรอยบากอย่างนี้
ใช่เป็นรอยบาก taper
แต่ไม่ขึ้นเกลียว
ไม่ขึ้นเกลียวอย่างเงี้ยเราเราตาบไป
มันก็
เราดันหรือเราหมุนพวงมาลัยไปอย่างเงี้ยมันมันก็จะไม่ขึ้นเกลียวยังไงก็ไม่ขึ้นเกลียว เราจะต้องออกแรงเยอะขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองลองใช้แรงอัด
วิธี วิธีการแก้ก็คือ
เพิ่มแรง
เพิ่มแรงกด
อ่าเพิ่มแรงกด
ที่พวงมาลัยใช่ไหม
ใช่จนกว่าจนกว่าที่ปลายท่อมันจะขึ้น ขึ้นเกลียวขึ้นเกลียวเป็นเส้นสักสองสามเส้นเราถึงจะปล่อย ให้เครื่องมันวิ่งเองพอถึงระยะที่เราตั้งมันก็จะตัดเองอัตโนมัติ
ข้อสองตั้งหน้าจานลึกเกินไปเป็นยังไง
โอเคครับอันนี้จากจากที่เราทำเกลียวครั้งที่แล้ว ดูดูที่ mark ครับเมื่อเมื่อกี้เราจะได้เกลียวตัวนี้มา ทีนี้เรามาดูตั้งแก่ กินลึกมาก เราก็จะปรับ ปรับหน้าจานลงมาครับสังเกตที่ที่เส้นที่เส้นสเกลตรงนี้ครับ อ่าเนี้ยตั้งลึกกินลึก
ตั้งลึกไปใช่ไหม
ใช่ตั้งลึกไป แต่อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับขนาดความความหนาท่อด้วย โอเคเดี๋ยวลอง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 ดู
คือแทบจะดันไม่ไป ดันไม่ไปเนี่ยเราก็เป็นที่กันเป็นที่รู้กันแล้วว่า เราตั้งแก่เกิน
เนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดตั้งกินลึกเกินมันจะเป็นแบบนี้
มาดูปัญหาข้อที่สามข้อสุดท้ายน่ะที่บอกว่าใส่ฟันผิดไม่ตรงตามลำดับเป็นยังไง
โอเคครับอันนี้เดี๋ยวเราจะลองมาดูว่ามันใส่ผิดยังไง บางทีมันอาจจะผิดได้เพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนฟันเนี่ย เหมือนเราตอนนี้เราทับหนึ่งทับสองเนี้ยท่อสี่หุ่นเราจะเปลี่ยนเป็นท่อหนึ่งนิ้วแล้วก็เปลี่ยนฟันแล้วมันเกิดใส่ฟันไม่ตรงลำดับ เราก็จะมาดูที่หมายเลขเช็คได้ อย่างตัวเนี้ย มันจะเป็นช่องหนึ่งก็ต้องใส่กับหนึ่ง นี้สอง สองก็ต้องใส่กับช่องสองหลังจากที่ตัดท่อออกไปแล้ว แล้วก็เราจำลองสลับฟันดู ตัวฟันที่หนึ่งไปอยู่ฟันที่สองฟันที่สองมาอยู่ ลำดับที่หนึ่ง
ลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
สังเกตที่ปลายท่อมันจะไม่ขึ้นเกลียว
สำหรับใครที่มีปัญหา ในกรณีการใช้งานอย่างอื่นก็ แจ้งเข้ามาทางเฟซ เฟซบุ๊กของเรานะครับทาง inbox ก็ได้หรือจะเข้าไปใน ไลน์ กด ไลน์ นะครับก็ ช่องทางติดต่อเดี๋ยวผมขึ้นไว้ในคลิปนี้ก็ ไปกดติดตามกันด้วยนะครับในชูอ่า channel YouTube นะครับกด subscribe ติดตามแล้วเราก็จะมี ประโยชน์คลิปที่มีประโยชน์ข้อความดีๆมาบอกต่อกัน ให้ไปเอาไว้ใช้
ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับในงาน
วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ